พี่วีรู้จักสร้อยเหม็นปะ
สร้อยเหม็น
อ่า
เขาจ้องจะเล่นคุณ
เฮ้ยโหฆ่ากูเถอะถ้าขนาดนี้อะ โอ
เป็นกันโอเค้
ยสัตว์เฮ้ยเซอร์ไพรส์กูจริงๆเลยสัตว์
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อ่า ไหม ไอซิเป็นเฮียอะไรเหมือนจะเล็งแต่กูเลยวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เฮียเฮ้ย เฮ้ยกูว่าแล้ว เดี๋ยวแม่งกิ้งใส่กูอีกไอ้เฮียนะมาละ นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วเฮ้ยเฮ้ยกูว่าแล้วเล็งกูด้วยเอ้ยระเบิดน้ำ
เฮ้ยกินมาแล้ว
พี่วีเอาซาต้าไปป่าเปล่าผมอยากอยากเล่นมวยวะ
เอาดิโอ้ยมันจะได้เหรอเดี๋ยวไว้
ได้ได้แล้วกัน
ไม่เชื่อใจว่ะ
โอ้จบแล้ว
<laughs> ให้กูซาต้าป่ากูเล่นคลิกซี่ฮีระเบิดของกูดีกว่าดูครับเกมนี้ผมจะโซน damage จนต้องร้องเฮีย ใจแล้ว เหงาวะ ออกปะไปรับ
รับไปไหนพี่
กูจะล่อตูดมึงอะ
พี่ตอนนี้ตั้งแต่ผมลงรูปไปคนมันทักมาล่อตูดผมเยอะมากพี่รู้
<laughs>
โอ้ผมอยากจะเกย์ใส่พี่ผมอยากจะเอาตูดพี่คนเหี้ยไม่ทักมาโคตรเยอะเลย
ใจแล้ว มึงต้องปฏิบัติตัวดีๆเลยนะอย่าเข้าคุกเด็ดขาดเลยนะจะบอกให้
ใจแล้ว
ว่ากูถ้ากูกูไป
อืมเซ็ตหย่อ
ไอ้
ร้านเหล้านี่
แน่นอนเลย
ใจแล้ว
กูนั่งแบบ
ถ้าถ้าพี่ใช้รูปมึงเข้าห้องน้ำอ่ะมึงจะโกรธพี่ป่าวะ
โคตรเหี้ยพี่ถามจริง
คนที่ต้องไม่หลิวมีใครเอารูปใจแล้วเข้าห้องน้ำบ้างไหมพี่ถามจริงสามพันคนที่ดูอยู่เนี่ย
พี่เห็นปะ แม่งมีคนถามว่า
มีไหม
คนเออเมื่อไหร่จะเราจะทำหมอนข้างเจาะรูให้ครับโคตรเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้กูทำแจกให้วะแต่กูทำ
ไอ้เหี้ยปั่นจัด
โคตรเหี้ย
ไม่รูไม่ได้เอ้ยรูไม่ได้ขึ้นข้างหน้าด้วยนะภาพอยู่ข้างหน้าแต่รูไม่ได้ส่ง
แล้วก็ ไอ้เหี้ย รูอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ย ไม่แล้วประเด็นคือ แม่งคือถ้าทำปุ๊บเนี่ยมันต้องมีพวกของรูปแบบรูปแบบเหี้ยๆมาให้อ่ะผมพี่ก็เลยว่า
<laughs>
เอาป่ะผมมา
มาเลย อ้าวโดนคิกซี่ฮีระเบิดงี้ก็รอดยากเด็ โอ้แม่งสตันกูไว้ก่อนนะเกือบแล้วนะ
พี่ยิ้มพุ่งติดเอาวะ
โยก
ก็เข้ามาดิ
อ๋อรู้รู้ป่าอย่างนั้นเหรอ
วัยรุ่นไม่สี่วัยรุ่นไม่สี่ วัยรุ่นสี่แล้ว
ล่างสี่ครับล่างสี่ครับ
本当バカ
เปิดประมูลเลย ผมทำหมอนจอรู้แล้วเปิดประมูลนะเออน่าน่าสนใจ
ผมจะเป็นคนประมูลเองพี่
<laughs>
<laughs>
เออ
ให้ใครอารัม
ดีนะ
โยนไอ้สัตว์ ลำทำไม
ไปจ้าไปจ้า
ไม่มีบิน
สตรีมเมอร์หนุ่มขวัญใจเออ ขวัญใจผู้หญิงไปขวัญใจชาย
<laughs>
มีซิปด้วยวะ
ทำสิบใบเอาเหมาแม่งหมด
บอกแล้วพี่ซิปมันต้องเจอมวย จริงเลย
มวยจะทำอะไรได้ไว้เจอซิป
เฮ้ยเชี่ยรู้ได้ไงวะ
แล้วพี่มา
รับกูด้วยรับกูด้วยอ่า
เอ้ยพี่ก็เจอซิปบ่อยพี่ก็น่าจะรู้ทางแก้มั้งปะ
คิกซี่ฮิระเบิดอะไหวปะล่ะคิกซี่ฮิระเบิดอะคิกซี่ฮิระเบิดอะฮะไหวหรือเปล่าอ่ะมีอีกไหมมีอีกไหมครับ อ่ะโซนเป็นกิโลอะมีอีกไหม
เฮ้ยเชี่ย
สวนแน่นอน
กูกูใส่เป็นกูกูใส่ เป็นกูกูใส่
โอ้โหไม่ตายว่ะโอ้สวย
เออ
บอกแล้วครับผม
น้ำกระจายไปหนึ่ง
เออใครบอกคิกซี่อ่อนเนี่ยครับผมมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมผมผม
ป้อมเลนกลางของเราถูก
ปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้
ถอย เมียน้อยแอดวีมันจะอ่อน
เอ้ยหมีระวังนะ
โอ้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 
ได้ไงวะ
โอ้โหโทษนะน้อง
入らないわよ。どいつもこいつも私
ไม่ตายจ้า
こんなん攻撃のうち入る。
แล้ว
อ๋อมันอ๋ออ้าปากแล้วแบบยกไม่ขึ้น
余裕よ。ほんとバカね。
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อ้าวไอ้เหี้ยลืมดูที่บนอ้าว
อ่า อะไรคิกซี่ระเบิดครับอะไรครับผม อะไรครับอือหือ
เกมนี้ต้องการตัดเลือดกันไหมน่ะ
พอไกลเหมือนเจขอบคุณมากที่ยังเหมือนเจนะ
เกมนี้ต้องการไหม
ต้องการไหมน่ะ
ตัดใครอ่ะไม่น่ามีนะ
ดูพี่ผมกลัวพี่บีสั่งออกตัดเลือดห้าชิ้นเกมหน้า
ไม่ต้องเกมนี้
อืม
ถามว่าตัดตัดเลือดออกทำไมเนี่ย
อืม
ออกออกโดนด่าออกกันโดนด่าเหี้ย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยแพทหน้าเขาบอกว่าต้องออกของเปิดแมปด้วยอะโหมดเมดอะ
เออใช่ป่ะมันของใหม่แล้วมั้ง
เออ
คืออะไร mage เปิด map เองได้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
ออกสร้อยเหม็นนะพี่
โอ้ ยเฮียมึงไปอยู่เฮียอะไรตรงนั้นใจร้าวไม่เช็คไว้สัตว์
มันเกี่ยวกันไหมพี่เมื่อกี้
พี่วีรู้จักสร้อยเหม็นปะ
สร้อยเหม็น
อ่า
สร้อยเหม็น
ไอเรียเมซิ่งป่ะใช่ป่ะ
ฮะเออ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเราทำโอลิแฟนเลย
คนน้อยอ่ะตรงเนี้ย
เล่นคิกซี่ฟาร์มมันสบายจริงๆว่ะ
ไอ้เหี้ย ช่วยด้วยเออ
โหเจอระเบิดน้ำหอยไปดิ
โอ้โหยังผมอยู่คนเดียว
อะไร อะไร ยกแตกนะ ผีเสื้อตัวเดียวรู้เรื่อง
เออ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 
ไอ้เฮียน่ารอล่างว่ะโทษที
ป้าบ
ไปแล้วไปแล้ว อันติเบียงวะลูกดูไม่ทัน
จึบจับจึบจับจึบจับ
โอ้อ่ะเพื่อนติพี่
返しするわ。
ว้าย
ตัวอะไรฟาร์มอะรู้โอเค
私
เอ้ยโหฆ่ากูเถอะถ้าขนาดนี้อะ โอ
เอเนกันยกเก้
ยสัตว์เฮ้ยเซอร์ไพรส์กูจริงๆเลยสัตว์
ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
อ่าใจร้าวชอบผู้ชายจริงป่ะครับ
เพื่อ
เฮ้ยเชี่ยมันมันไล่สุดจังวะไอสัตว์
มันก็เป็นอีกมุมหนึ่ง เป็นอีกมุมหนึ่ง
อันนี้ถึงขั้นตอบแทนผมเลย
ถ้า อืมถ้าคนเรามันไม่ได้ชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำไปเพื่ออะไรอ่ะบางที สิ่งที่ชอบคนเรามันก็ห้ามกันไม่ได้เว้ยโลกมันไปถึงไหนแล้วทุกคนก็ต้องเปิดใจ
นี่แม่งเข้าทำนองอะนะห้ามตัวเองไม่ให้รัก แต่ทำยังไงใจมันไม่ฟัง
あんた
หัวใจฉันมันเกเรทุกครั้ง
人手が足りないとき
อุ้ยขอบคุณครับน้องจุฑารัตน์ขอบคุณนะครับโอ้ยคิดถึงครับขอบคุณนะครับหนึ่งร้อยดาวสวัสดีครับ
何遊んでんの？余裕
หวัดดีค้าแอดแดด
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีน้องหญิงด้วยสวัสดีครับผม
余裕よ。
เฮ้ย พี เจ วาย มันสี่เลยวะ
ไม่ได้ทำอะไรตั้งแต่เปิดตัวด้วยชุดกี่เผา
お返しするわ。
แล้วใส่ขำๆปะวะ
ไปซ้อมตายกันหน่อยไหมหืม
余裕よ。
ไอ้เหี้ยมันไอ้ซิปเป็นเหี้ยอะไรเหมือนจะเล็งแต่กูเลยวะ เฮ้ยบนล้อมว่ะบนล้อมว่ะหัวใจร้าว
ช่วยอยู่มาช่วยอยู่มาช่วยอยู่มาช่วยอยู่
โอ้ขอบคุณมากเพื่อน
เฮ้ยวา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 ย
เกี่ยวว่าทำงานไปทีไปทำงานไปทีก่อน
วายวาย
เอามันดีเอาแม่งดีเอาแม่งดี
ไอ้เหี้ยกูตายแพ้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย จบแล้ว
เฮ้ยไม่ตายเหรอ
นี่มันระเบิดน้ำใส่มาหน้า
อะไรวะ ปล่อยแม่งแม่งตายแล้ว
ระเบิดเออ
โอ้นี่กูต้องระเบิดน้ำจริงเหรออุตส่าห์เก็บน้ำไว้คนที่ใช่ แม่งเอ้ย
何その面白そうな話。私が行こう。
เฮ้ยมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ย ระเบิดน้ำโอ้โหไม่เจอใครแล้ว ไอ้สัตว์กิ้งมาแต่ละทีต้องมีของแถม
สัตว์
たく何なのよ。人を顎で使って何様よ。
ชานมของพี่ผมรอดื่มอยู่ไอ้สัส
余裕よ。ほんとバカね。
โอ้ย
เป็นเหี้ยอะไรฮะ
全部私が片付ける
ไม่มีสมาธิ
ทำไมวะ
から。お返しするわ。
เฮ้ย มึงกิ้งใส่กูอีกดิอ่าอ้าวทำไมมันไม่แรงเลยวะ
อุ้ยเชี่ยเฮ้ยมันฟิกเกอร์มา
โอ้ยเหี้ยเกือบตาย
ตาย
อืม
โอ้ยเหี้ย
次はあんたの番よ。
เอาไปเลยเอาไปเลยขายาวฟ้า กลับแล้วครับ ฝันดีนะครับคุณกวางนอนไวจัง กดกับตี้นี้ตัวไหนฟาร์มก็เล่นได้เอ้ยคุณก็พูดไปแต่ถ้ากดดีเมอร์เราจะแตกหมดเลยนะ
どいつもこいつも私がいないとダメね。
อาถรรพ์เหมือนกดดีตี้ดีซีอ่ะ
<laughs>
最初から私が行けばよかったじゃない。余裕よ、ほんとバカね。
เขาไม่ออกมาเลยว่ะ
เต็มไง
何その面白そうな話。
รอใครอย่างเดียว
โอ้โหติ๊บแม่งรอ
私が行くわ。
ขนาดไซเลสวิ่งออกเขายังไม่ตามเลย
กันอย่างเดียวผมว่าต้องไปเอาแปลแปลดาร์กมายัดหน้ามั้ง
อืมเออนะ
อ้าวคิกซี่ระเบิดน้ำหายเลยอะครับโอ้โห ไม่ต้องใช้ตัวเปลืองเหมือนแรด อุ้ย โอ้ยเฮียนี่แม่งน่าโดนกูว่ะเดี๋ยวแม่งกิ้งใส่กูอีกไอ้เฮียน่ะมาละ นั่นไงกูว่าแล้วกูว่าแล้วเอ้ยเอ้ยกูว่าแล้วเล็งกูด้วยเอ้ยระเบิดน้ำโอ้ยอีกหนึ่งวิกูว่าแล้ว
เฮ้ยกินมาแล้ว
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไอ้สัส
ไม่ขาดคำไปเฮี้ยแม่งพุ่งมาเลย
แม่งไอ้เหี้ยกูยืนเลนกลางไม่ได้เลย
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยมึงอะไรของมึงเนี่ยฮายา
กูอยากยกมูหลาดได้สักทีว่ะกูบอกเลยมึงกลับบ้านแน่มึงกลับบ้านเก่าแน่ กูยังยกมึงไม่โดน
เมื่อไหร่ ก่อนม่วงอาจจะไม่ทันแต่มังกรนี้ถ้าช่วยกันน่าจะทันอยู่หรือเปล่าสิบวิ
กิจแม่งเก้าวินี่
ลองดูพี่ สุดตีน ห้าวิเนี่ย อืม
โอ้ยตายปะ พลังมิตรภาพ
กูไม่ยืนแล้วได้ไหมตรงกลางไอสัตว์จะอมใส่กูอีกแล้วปะ
เอาใจร้าว โดนเป็นรู้ต้องทัน
มาหลัดเครื่องรอดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรับหน่อยตาบิน
อุ้ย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 
สู้มัน
หน้าบินจัดเลยอ่ะ อุ้ยโดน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  เอาเอาจบได้นะเอา
บินไปแล้วแม่งไม่มีอะไรทำที่หาย
ขวามาแล้วจ้า
ว่ามาแน่มุกนั้นมาแน่มุกอมเข้าเนี่ยมุกอมลูกเนี่ยมาตลอด
เอาเอามาดิเอาเอาอะไรเอาหากูไม่เจอก็
นี่ไงสัตว์กูแล้ว
แบบบินด้วยนะไอ้เหี้ย
แห้งนะหากูไม่เจอดิสัตว์หากูดิมึงวิ่งไปไหนหาวิ่งไปไหนสัตว์
เอาดิมึงจะข้ามมากูเหรอ มุกนี้
หากูไม่เจอมุกแบบแมปเงียบๆในสัตว์กูรู้แล้วนะ
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย
แหมมียืดระยะด้วยใช่
ไม่ผิดด้วยเหรอ
ระเบิดน้ำไป
ใช่ฟิกฟิก
ศาสตร์
ระเบิดน้ำไป
น่าจะเอาฟิกใส่ผมเป็นคนหนึ่ง
เอามา
เออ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 อะไรอะไรโดนยกอากาศข้างบนเป็นยังไงบ้างไอ้สัตว์
สามทางไหมสามทางไหมจบเลยเหรอ
อะ ไม่ทรงประสามเลยไม่เอาแล้ว อากาศข้างบนเป็นยังไงบ้าง อย่ารามที่นี่มันนิ่มไปว่ะ เวลาจะลุก skill หนึ่งล้างโล่มันก่อน โล่หมดค่อยยก อ๋อโล่หมดมันหายต้านสถานะด้วยเหรอ
ใช่
ฮัลโหลพีเจวาย
ใช่ใช่
เฮ้ยจริงดิ
ใช่
ไอ้เหี้ยเป็นไปได้ไงวะ โอ้เล่นเกมนี้เราต้องคิดขนาดนี้เลยใช่ไหม มันก็แยกอะไรก็ได้ ขอบคุณมากครับทุกคน
โอเคครับงั้นแยกเลยครับ
โอเค
สุดยอดสุดยอดขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับ
เจอกันเจอกันทุกคน
เจอกันครับ
เจอกันครับเจอกันครับ
เจอกันครับ
มา มาเดี๋ยวพี่แบกคนดูเหมือนเดิมมา
คิดจะเติมเกม rov ผมขอแนะนำ แอดไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืมแอดนะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม rov คิดถึงวิสา